สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ วันนี้พี่อ้ออยู่ที่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็มาเที่ยวแล้วก็มาทำงานด้วยนะคะ ซึ่งพี่อ้อ มา เที่ยวสองวันแล้วก็ มาทำงานสองวันก็คือเป็นทางการนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้กระเป๋าที่พี่อ้อจะนำมารีวิวเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ต้องใช้ได้ในสี่วันนี้ก็คือต้องเข้ากับทุกลุคนะคะ ซึ่งพี่อ้อเลือกใช้เป็นกระเป๋า Chanel Reissue ใบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้รองเท้า Espadrille คู่นี้ค่ะ ก็รีวิวกระเป๋า Chanel Reissue ก่อนละกัน จริงๆพี่อ้อเคยทำคลิปรีวิว Unbox ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นการใช้งานจริง สี่ วันวันนี้นะคะ ก็จะให้เห็นข้อดีข้อเสียชัดๆกันไปเลย แต่ก่อน อื่นเนี่ยพี่อ้อก็จะบอกพื้นฐานของที่นี่ก่อนนะคะ ตามความคิดของพี่อ้อนะ นี่เป็นครั้งแรกที่มา ซึ่ง ความคิดเห็นของพี่อ้ออาจจะผิดนะคะ อาจจะไม่ถูกต้องนะคะนะคะ เพราะว่าเห็นมาแค่สี่วันเท่านั้นเอง ก็คือว่ารู้สึกได้ว่า คนที่อินโดนีเซียไม่ค่อยใช้คำว่าไม่ค่อยนะคะ ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมกันสักเท่าไหร่นักค่ะ พี่อ้อ สี่วันมานี้ก็คืออยู่แต่ในห้างนะคะ เดินห้างมาทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ ห้างได้นะคะ ก็จะมีคือห้างก็จะ feel แบบเหมือนประมาณเซ็นทรัล เหมือนประมาณพารากอน เหมือนประมาณ มีห้างหนึ่งชื่อ Lotte Mall ซึ่ง feel ประมาณ Lotte World ที่เกาหลีอย่างเงี้ย ก็มีความทันสมัยนะ แต่ทุกห้างจะมีทุกแบรนด์ที่เหมือนกับประเทศไทยแหละ Nike Adidas มีหมดนะคะ ยกเว้นแบรนด์ local แต่ กลับไม่เจอแบรนด์เนม อย่างเช่น Louis Vuitton Chanel Hermès อะไรเงี้ย ไม่เจอเลย พี่อ้อก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่เจอแบรนด์เนมนั้น พอสังเกตผู้คนนะคะ ก็ เห็นว่าเขาไม่ค่อยใช้กระเป๋าแบรนด์เนมกัน ก็เลยรู้แล้วว่าเขาอาจจะ เอ่อซื้อยากหรือเปล่านะคะ อาจจะไม่ค่อยนิยมหรือเปล่า อันนี้ความคิดของพี่อ้อนะ หรือแม้บางบางครั้งนานๆเจอทีจะเจอคนใช้แบรนด์เนมที่ไม่ใช่ของแท้ ซึ่ง มองออกด้วยตาเปล่า ภายนอกคือมองออกเลย อย่างเช่น ทรงมันแตกต่าง สีมันเพี้ยนไป หรือว่าสเกลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะแล้วแต่ด้วย เผอิญพี่อ้อเป็นแบบคนมองออกใช่ไหม ก็คือจะมองออกเลย ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่ามีของแท้ก็มีนะ มีใช้กอยาร์ดของแท้ที่ที่จำได้นะ ที่มีกอยาร์ดเราเป็นของแท้ ที่เห็นนะ มีหลุยส์วิตตอง เอ่อ Chanel Gucci ที่เป็นของปลอม แต่ว่าน้อยมากนะ คือเห็นแค่แบบครั้งละใบ เห็นรวมกันไม่ถึงสิบใบอะ แล้วก็ในสิบใบนี้คือเป็นของแท้สัก สักสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เดี๋ยวคุยไปคุยมากลายเป็นมันนินทาประเทศเขาอีกนะคะ ก็มาเล่าต่อในเรื่องของเรานะคะ กระเป๋าที่พี่อ้อจำเป็นต้องใช้เนี่ยมันก็คือต้องเป็นทางการสองวัน เพราะว่าพี่อ้อมาทำงานสองวันเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำยังไงดีล่ะ ปกติพี่อ้อไปต่างประเทศพี่อ้อก็ต้องใช้ backpack ใช่ไหม หรือว่ากระเป๋าที่มันแบบว่าลุยๆหน่อย แต่พอเป็นทางการ จะใช้คลาสสิกอ่ะแล้วอีกสองวันที่เหลือที่เราต้องแบบใส่กางเกงยีนลุกลุยๆ มันก็ไม่เหมาะอีก พี่อ้อก็เลยมองเป็นกระเป๋า reissue ใบนี้นะคะ ซึ่ง reissue ใบนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะว่าถ้าเราทบสายสองเส้นนะคะ มาอยู่ที่ไหล่เรามันก็จะเป็นแบบกระเป๋าที่เป็นทางการได้นะคะ เป็นกระเป๋าที่เหมาะกับเดทนะคะ เดินออกมาไกลหน่อยเพื่อให้เห็นชัดขึ้นนะคะ กระเป๋าที่เหมาะกับเดทใส่เป็นชุดกระโปรงอะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่าในวันที่เราแบบเออใส่กางเกงยีนจะไปเดินตลาดและอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถ cross body แบบนี้ได้ค่ะ อ่ะ อันนี้เล่าเรื่องกระเป๋า เรื่องของลักษณะการใช้ที่พี่อ้อต้องเลือกใบนี้มานะคะ ทีนี้มาพูดถึงพอใช้งานจริงเรารู้สึกยังไง กระเป๋ามีใบเล็กนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้ว แต่ว่าสามารถใส่ของได้ครบตามที่ เท่าที่จำเป็นนะสำหรับพี่อ้อนะคะ เพราะว่าพี่อ้อเป็นคนที่ไม่ไม่ขนของเยอะอยู่แล้ว เท่าที่จำเป็นมีอะไรบ้าง มีพาสปอร์ต มีลิปสติก ลิปมัน หูฟัง เอ่อ power bank แล้วก็ตลับแป้งนะคะ แต่ไม่สามารถใส่แว่นตาเพิ่มลงไปได้อีกนะคะ เพราะว่าจริงๆเอาแว่นตามาด้วย แต่ว่าเออ มันก็อยู่ในเมืองแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูป ก็เลยไม่ได้ไม่ได้พกแว่นตาลงมาในกระเป๋านะคะ ก็ข้อดีของเขาก็คือพกของเท่าที่จำเป็นได้นะคะ กับหนังของเขาเป็นหนังแบบลักษณะเป็นยับๆแบบนี้ ซึ่งเวลาที่มันมีรอยเพิ่มเติมเนี่ย มันก็คงดูเนียนไปกันกับตัวกระเป๋า ซึ่งพี่อ้อสำรวจทุกวันไม่มีรอยนะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นข้อดีที่เนียนไปกับเขา ก็คือหมายความว่า คือคนที่นี่ไม่ค่อยใช้แบรนด์เนมใช่ปะ เวลาเราถือเนี่ย มันไม่มีโลโก้ตะโกน เราก็ดูไม่เวอร์วัง หน้าตาการแต่งตัวเราก็คล้ายๆเขาอยู่แล้ว เราก็จะดูเนียนไปกับเขาเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบ เออ วันนี้ฉันแบบชิลมาก ดูไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นแบรนด์เนมจ๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ข้อดีนะคะ ส่วนข้อเสีย ข้อเสียเนี่ย โหชัดเลย เพราะว่าพี่อ้อมคนเที่ยวต่างประเทศแล้วสะพายกระเป๋า crossbody มาเยอะ แล้วรู้สึกเลยว่า นี่แค่สี่วัน กระเป๋าใบนี้กลับรู้สึกเหมือนกับว่ามันหนัก มันหนักเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือใส่ของเท่าที่จำเป็น ซึ่งไม่เยอะนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นสายโซ่แบบนี้ พอเป็นสายโซ่แบบนี้ พี่อ้อรู้สึกได้ว่ามัน มันเจ็บด้านหลังตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับ เอ่อ การท่องเที่ยวแบบลุยๆนะ แต่พี่อ้อคิดว่า crossbody ไปเที่ยวแบบบ้านเราอะไรเงี้ย คง คงพอได้นะคะ ก็ กระเป๋ารีวิวไปแล้ว ขอรองเท้านิดเดียวค่ะ สำหรับรองเท้านะคะ พี่อ้อใช้ Espadrille ซึ่งพี่อ้อเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเมื่อตอนไปเกาหลีเมื่อสองปีที่แล้วในฤดูหนาว ครั้งนั้นบอกว่ารองเท้าใส่สบายใช่ไหมคะ ครั้งนี้กลับถูกรองเท้ากัด ทำไมถึงแตกต่างกัน เพราะว่าตอนที่เราไปเกาหลีเนี่ยเป็นหน้าหนาวใส่ถุงน่องอย่างหนานะคะ เท้าเราก็ไม่ได้เสียดสีกับตัวรองเท้า ดังนั้นก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องเท้ากัด แต่ครั้งนี้พี่อ้อไม่ได้ใส่ถุงเท้าไม่ได้ใส่ใส่ถุงน่องนะคะ ทำให้เท้าไปเสียดสีกับ รองเท้า เลยต้องซื้อรองเท้าคู่ใหม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียของเขาค่ะ วันนี้ก็มาทำคลิปรีวิวสั้นๆให้ให้ชมกันนะคะ ไว้โอกาสหน้าไปประเทศอื่น หรือว่ามีโอกาสได้ใช้กระเป๋านะคะ ก็จะมาทำคลิปรีวิวให้ชมกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ